อุ้ยอุ้ย โอ้ยโดนของใหญ่แล้ว อ๋อมันวิ่งออกเยอะเหี้ย โอ้ย มาเจอคัน UL มาลองกันหน่อย หมดแรงยัง หมดแรงก็มา มา มา มาไอ้หนู โอ้ย มา โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยเจอ UL มา โอ้ยตึง วิ่งไปไกลเลยมานี่ มาไอ้หนู โอ้ยวิ่งออกอีกโอ้ยอะไรวะเนี่ย สับปะรดแล้ว โอ้ยสับปะรดแล้วเลย มากินคันนี้วะ มา โอ้ยเข็ด ไปไกลด้วย มา วิ่งยาวเลย ทำไมกินคันเนี้ย โอ้ย โอ้ยวิ่งยาวเลย กินคันของเมียฉันด้วย มา เหนื่อยอะไรก็มา เข็ดโอ้ยเข็ด อันนี้หนู โอ้ย โอ้ย มานี่ มานี่ ต้องวิ่งตามแล้วแหละ โอ๊ย โอ๊ย อุ้ย ขาว อุ้ย โฉมงาม อุ้ย ใหญ่ อย่าเข้าหิน โอ้ย อย่าเข้าหิน มานี่ มานี่ โอ้ย โฉม โอ้ย โฉม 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 ขึ้นฝั่งก่อน โอ้โหย โฉม โอ้ย เหนื่อย โอ้ย ยิงคัน UL เย็ดเป็ด เข็ดเลยกู ขึ้นมาก่อน โอ้ อยู่ได้ไงวะเนี่ย โอ้โห สุด